Combo นี้มันโหดจริงการันตีนะครับ
ของเราร้อย
โมนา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 
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับ เอาเร็วเร็วเร็ว
ตาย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 
อัน
หมด
กลับมาดิ
พี่ระเบิดอ่ะ ขอระเบิดขอระเบิด
พี่มิกเอ้ย
เวียติเวียติ
นี่มาดิสามเกย
เอ อ
ตาย
เจอสามเกยกันปีหนึ่ง
ไอ้วามึงเล่นเลเตอร์กูเล่นนาตาย่าไอ้วาเอาไปปะ
อ่าอ่าได้ได้ได้
พี่เบิร์ดขอตัวเลี้ยงพี่เบิร์ดขอตัวเลี้ยง
เออมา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 เลเตอร์ซับ
ผมมาเลเตอร์ผมมาเลเตอร์
เลเตอร์ซับ
ผมมาเลเตอร์
อ้าว
ซูเปอร์แมนออฟโคตรโหดพี่เบิร์ดตอนนี้ผมบอกให้ไม่ก็ให้จับอารัมไว้อะแล้วพี่ก็ถ่ายอารัมเข้าบ่อน้ำ
เรา
อารัมทำอะไรไม่ได้โดนจับอยู่อะ รู้ไหมเนี่ยเคยรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ได้จริงเหรอวะ
จริงๆมัน combo กันอาซูเปอร์แมน
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้วานเนี่ยไอ้สัตว์เมดสามเนี่ยตอนนี้เราเนี่ยเมดสามเนี่ย
อเลเตอร์ อ๋อ ได้ได้ได้กูมียอนตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วอย่าให้กูตายก็พอ
กดระเบิดโชว์แม่ง
เป็นฟิลกายภาพนะบอกก่อน
บุ้ม
โอ้ยเฮียระเบิดเล่นแล้ว ไม่กดใส่ศัตรูวะเผื่อเขาได้ first blood เนี่ยเดินสามเปล่าเดินสามเปล่า
ว่าว่ามาไอ้วามึงอัพ
กูเดินด้วยนะ
กลัวไหมล่ะ
อัพนี่มา
กูเดินด้วยนะกูเดินด้วยนะกูเดินด้วยนะ
กลัวอะไรล่ะกลัวไหมล่ะ เฮ้ย skin ที่โคตรเท่เลยว่ะมิก
พี่เบิร์ดเปิดพี่เบิร์ดเปิดพุ่มไม่หน่อยพี่เบิร์ดเปิดพุ่มไม่หน่อย
จะบวชไหมล่ะลูก
พี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดไป
บิณฑบาตไหมลูกบิณฑบาตไหมล่ะ จะบิณฑบาตไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยเดินสี่
ตัดป่ามิตัดป่ามันตัดป่ามัน
พี่เบิร์ดไปล่าง
เฮ้ยพี่เว้ย
อะไรเอา
เดี๋ยวกูไม่เคารพ
ไอ
โอ
เลยพี่
พี่ว่าไม่ต้องไปแล้วไหนๆก็มาแล้วพี่เวทเลยมึงเลยพี่ว่ามา
้
โอเคโอเค เดี๋ยวกูออก
แล้วกูก็เดินเล่นฟรีเลย
เฮ้ยแม่ตายแล้วตายแล้ว
บิณฑบาต
ต่อไป
เอ้ยตะลึงเหรอไอ้เหี้ยตะลึง
เล่นได้นะเมกเมกเล่นได้
ทะลึงบ้องทะลึงบ้องเล่นได้เล่นได้เล่นได้
บาตไหมลูก
แต่มันไม่ตายอยู่ดีนะมันไม่ตายอยู่ดีนะ
เห็นเห็นหรือยังเห็นหรือยังอ่ะเห็นพลังเลเตอร์ยังอ่ะ
ไอ้วาวาตายหน่อยวาตายหน่อยวา
เออวิ่งมาอยู่
มิกจะตายมิกจะตายมิก
ได้พี่ได้พี่ได้ป้อมละพี่ได้ป้อมล่างละ
มีตันมีตันพี่มี
เอ้ยบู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 พี่เวอร์บู
เอาเอา เอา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 ไอ้เนี่ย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 
กูโดนตันว่ะกูโดนตันว่ะ
ตันตัน
ฟาร์มบ้านเขาแม่งเลยละกันโก
โอ้โหไอ้เหี้ยมี
ฟาร์มบ้านตัวเอง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มิกมิกมิกกูมีมิกสองวิมิกสองมิกสองวิ
แตกแล้วพี่บูมันแตกแล้วเอา
กูไม่ได้แล้ว
มิกสองมิ
แม่งสาม
กูไม่ได้แล้ว
กสองวิมิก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 
หลุมเลยเอาให้หมดเอาให้หมด
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
รับแม่
เอาอีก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 
มิกทีเดียวทีเดียวมิกโอ้ยมันมา
ไม่ได้เฮีย
มันไม่พอมันไม่พอ
แล้วไอ้มิกมัน
ไม่ได้
กูเอาหมดอะมา
เราแม่งสุดยอดว่ะเรามิก
ไอ้มิกมันเกิด
เอาอีก
ไอ้มิก
คอมโบรับ
เอาอีก
มันเกิด
ไอ้เฮียเอ้ย
รับ รับ
หมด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 
มันเกิดอีกรอบหนึ่งแล้ว
ว่าตรงนู้นเสียงดัง
โอ้ไอ้วาไอ้ไอ้โอไอ้
เอ้ยปล่อยมันไปปล่อยมันไปไป
เราแม่งโหดจัดเลย
อัพหนึ่งหรืออัพสองอะพี่
โอ้ solo queue ลำ solo queue ลำ solo queue ลำดูดูดู ดูดู
มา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 
ดูหวดกันดูหวดกันข้างล่างหวดกันโคตรมัน
เดินสี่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 เอ้ยเอ้ยอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มวาวะ
เอาดิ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 เอาแม่งเลยรออะไรล่ะเอาแม่งเลยดิครับ
วาตายหน่อยวาตายหน่อยวะสวย
ตัน
โอ้ยเหี้ยไม่ลดเลยสัตว์อลัม
มาดิมาดิกูแทงอยู่มาดิมาดิ บุกบนเลยบุกบนเลยบุกบนเลย
อุ้ยตันสาม
ไอ้วามีตังกี่วิตังกี่วิวาตังกี่วิตังกี่วิ
เอานะมีแล้วมีแล้ว
เออมันเคลียร์ได้อยู่แล้วป่าวะ
ตันตัน
เหรอ
ตันต่อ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 ตาย
สวย ไอ้กูแทงให้
สปินแล้วสปินแล้วทอนสปินแล้วทอนไม่ใช่ทอนไม่ใช่ทอน
เก็บสอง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 
ไปไปไป
ยับ
เก็บสองเก็บสองตายหาหมดเลย
เอาบ้าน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 
เฮ้ยเลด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 กลับมาเลดไอ้เหี้ยทาร่ามา
เลสมันเอาหมดแล้ว
ไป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 
กูมาอยู่มิกกูมาอยู่มิก
เฮ้ยเจ้า เจ้าผมมาพี่
จะตาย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 สวยกูแทงอยู่กูแทงอยู่
สวย
บ้านไหมเอาบ้านไหมบ้านแตกนะเนี่ยบ้านแตกนะเนี่ย
กูแทงอยู่
เชิญตีดิเชิญตีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตันอีกแล้วป่ะตันมีตันนี่ป่ะมีตันนี่ป่ะ
เอาเอาเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอพอแล้วไหมพอแล้วไหม
มีตันไหมมีตันไหมวะ
กูกลับไปฟาร์มแล้วเรื่องมึงเหอะไปแล้ว
มีแล้วหมดไอ้เหี้ย
ว่าว่าไม่ตันไม่ตันมันตายนะ
ไอ้กลับ อ่ะอ่ะอ่ะวิจับห้าวิจับห้าวิจับอันนี้กูจับให้นะกูจับให้นะ
เดี๋ยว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 
จับเอาเร็วเร็วเร็ว
ตาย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 
เวอร์มองบนไว้พี่เวอร์มองบนไว้พี่
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เออบองอยู่เมื่อกี้มันไม่มีอะไรมัน ไม่ทำอะไรเลยมันไม่เข้ามาเลย
มิกตีไปมิกตีไปมิกตีไป
กดติดนะไม่ทำอะไรเลย ตรงนี้ก็ตีกัน
หนักกว่าคืออารมชนกับเซเนียลนี่แหละ
มันเกินคิดดูดิคิด
เฮียกูยังไม่ได้ลงกลางเลยว่ะกูเพิ่งลงมาเนี่ยเวฟสองเนี่ยอันเนี้ย
เฮีย ตอนมา
โอ้ยเหี้ย
เฉยข้างบนว่ะต้องบน
ไอพี่เวอร์พี่เวอร์ลงลงไอ้ลงไอ้บนหน่อยลงบนหน่อยพี่เวอร์รอลงบนพี่เวอร์รอ
มาช่วยบนหน่อย
เดี๋ยวนี้ตรงนี้บอกอยู่ตรงนี้บอกอยู่
ลงบน
เอ้พี่พี่เวอร์รอลงนะอย่ารอเดิน
พี่เวอร์พี่เวอร์ลงหน่อยพี่
ลงแล้วลงแล้ว
พี่
เวอร์ลงหน่อย
ลงแล้ว
เวอร์รอลงพี่เวอร์
ไม่ลงกูสิพี่เวอร์ สวย เฮีย solo queue double kill
ได้ป่ะ
ล็อกให้ตันแล้ว
รีมิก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 ส่วนนี้รีมิกส่วนนี้จะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
จับดิจับดิจับดิ
กินแทงกูกินแทงกูซ้าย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 
เอียงอยู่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 
เหี้ย ระเบิดแม่งเลยนี่ไง
รู้รู้ไอ้เหี้ยไม่จะเหลี่ยมไอ้เหี้ยมันจะมาหลอกหมุนกู
ระเบิด
พอแล้วไอ้สัตว์พอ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 แล้วมึงไอ้เหี้ย
เออเชี่ย
รู้รู้รู้ว่ากิจยังไงก็รอดไงเอาไปหารีมิกไง
ตายนะตายนะโอ้
ไว้ใจไงไว้ใจไง
โอ้ยเหี้ย
ไม่โดน
ไว้ใจอะ
โอ้ skill skill โดนมันตายนะธนูกูโอ้ยสลับพี่เวอร์สลับสลับ
เข้าไปได้เขากลาง
มามามา
สลับสลับ
จับจับจับ
ไม่ได้ไม่มีไม่ได้พี่พี่ไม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 ่ work ไม่ work
คนต้องการเซเนียลว่ะ
เดี๋ยวมึงจับตายเลยนะเว้ยจับตายเลยนะเว้ย
โอ้ตีกันมันเกินนะ
ตายอุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายมีกันติมีกันติมีกันติ
บนให้กันบนให้กันบนให้
ไม่มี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 
บอกเลยเมื่อกี้ดุมคลีอ่ะ
พี่เบอร์ผมมาผมมาพี่เบอร์พี่เบอร์พี่
พี่เวอร์สลับหน่อยพี่เวอร์
เอ้
เบอร์
สลับหน่อย
ยเราเราดูพี่กินหน่อยเราดูพี่กินหน่อยดูพี่กินหน่อย
มา พี่เบอร์พี่เบอร์มันจะเอาพี่เบอร์มันจะเอาพี่เบอร์ เฮ้ยมึงเป็นแทงนะเว้ยไอ้เหี้ย
อ้าวเราไม่เรามาโดนผมไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่ solo queue พี่ solo queue โอ้พี่ solo queue
เวอร์มองผมพี่เวอร์มองผมพี่เวอร์มองผม
ไม่มีพี่เวอร์ไม่มีพี่เวอร์ไม่มี
พี่ตายแล้วแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ solo queue นี่ไปแล้ว
เอาไอ้แต่
พี่ว่ามันโดนผมไหมอ่ะเอ้ย โบนากูด้วยโบนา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 
solo queue ลำ สวยสวยสวย
สวยสวยเฮียมาดิสัตว์สามเกลอสามเกลอเฮียมึงเจอดิ
เออ
เฮ้ยไอ้ตันตันได้ป่ะมีตันป่ะ
กัน
มีแค่หนึ่งอะตันตันตันแล้วเอ้ยเอ้ย
เวียนติเวียนติ
นี่มาดิสามเกลอ
เอ อ
ตายเลยเฮีย
ไอ้สัตว์ เจอสามเกลอกูตันปีหนึ่ง
แปดวิแปดวิ
เจ้าอ่ะ
มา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 เดินเดินสามเดินสามเดินสามพี่เบอร์ไปเลยพี่เบอร์ไปเลยพี่
จับแปดวิแปดวิ
ไปพี่ไปไป
เบอร์ไปเลย
เดินด้วยดิเดินด้วยดิเหงาอ่ะ
ไปพี่ไปไม่ต้องไม่ต้องแพ้แพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ไป
ไอ้เหี้ยไปล่างไปล่าง
เหงาอ่ะเหงาอ่ะ
เลยไปเลย
แพ้เดี๋ยวแพ้ไปเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ไปเลยไปพี่พี่ไม่เล่นแล้ว
เออโอเคกูไม่ลงกูไม่ลงกูลงกิจคนเดียว
เสียขบวนเสียขบวนไม่ต้องลงหรอกไม่ต้องลงเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกนะไม่ต้องเรียกนะไม่ต้องเรียก
เออเก็บไว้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 
ไอ้จับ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 
จับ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 
จับต่อจับต่อ
ไปเจ็บไปเจ็บไปเจ็บ
เฮ้ยคิกซี่คิกซี่ตังคิกซี่ไปแล้ว
อันดอดเอ้ยหนึ่งฟิกเกอร์ว่ะ
เจ็บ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 อุ้ยไม่โดนด้วยเหี้ย
มาดิมาดิเหี้ยป้อมในป้อมในป้อมในแม่งเลยป้อมในแม่งเลย
ตั้งกี่วิตั้งกี่วิว่าตั้งกี่วิตั้งกี่วิ
โอ้โหเฮียข้างล่างไม่โคตรดูเดือดเลยว่ะข้างล่างดูเดือดจัดจัดจัด
จับวิจับ ยาวอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ไม่เดียวมีคิกซี่ไม่ลงกูโดนยกกูโดนยก
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ โอล่ามันตายแล้ว
อารัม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 
กิน
เฮ้ยมึง
หยุด
ทำไมวะ
มึงมึงแอบ
ตีดิหยุดตีดิเฮ้ยโอ้โห
แอบ
ตีเลยโอ้ยกินโอ้ยพี่อยากระเบิดกินพี่อยากระเบิด
แล้วพี่จะลงทำไมเนี่ย
มึงกลับมาที่
กินพี่อยากระเบิดอ่ะ ขอระเบิดขอระเบิด
พี่มิกสวย
สวยสวยเล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่
โอ้ตูม อ้าวเฮียไม่โดน
ขอบูดีขอบูดีพี่เจ้าคูดาวอ่ะ
ตูมแรงไปหน่อยเมื่อกี้ เลื่อนเลย
อ๋อ
ยอมแล้ว
ยอมเฉยเลย
เร็วเกินว่ะซิลกายภาพกูแม่งโหดเกิน
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
นั่นกายภาพอ่ะ
เฮีย
ก็บอกว่าอย่าบังคับให้เล่น carry ไงน้องๆเอาละครับตอนนี้นะครับผมเป็น บี วาย แล้วก็มีมาร์กนะ ผมเตรียมมาแล้วเออว่ามันดีจริงหรือเปล่ารอบนี้นะครับเอามีมาร์กมาเป็น mage เลยนะครับผม แล้วก็ บี วาย เป็น sup นะ อะผมยอนผมยอน
อย่างเงี้ยเราต้องอะไรก่อน
combo เนี่ยโดนตายทุกตัวจริงตายทุกตัว combo น่าเกลียดแห่งศตวรรษอเลสเตอร์นาตาย่ายอนผมบอกให้สามตัวนี้เพื่ออยู่ด้วยกันนะมันจะพลังมาก มันพลังตั้งแต่เวลหนึ่งเวลหนึ่งเลยนะพี่ผมบอกให้
ไปพี่วาย แต่เลเวลหนึ่งแม่งเคลียร์ wave อย่างไวเลยสามตัวเนี้ยแบบ
นี่นะครับ
แม่งไม่ได้เดินเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ
รอดูเลยรอดูความโกงตั้งแต่เวลสองนะจัดไปเลยครับสองเกมแบบอิ่มๆใครเคยเห็นคิกแน็กที่น่าสงสารที่สุดในปัตตภีไหมครับเดี๋ยวได้เห็นแน่เดี๋ยวบอกให้ <laughs> ได้เห็นแน่
ไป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 
ไปไปไป
เฮ้ยเราเคลียร์เสร็จแล้วนะ
ที่ผมยังไม่ถึงเลยพี่
เอ้ยมันเริ่มบูพี่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอ้ไม่โดนว่ะ
คาเฟ่คาเฟ่
เราตัวเล็กมันเนี่ยตัวเล็กมันนะ
ออกลากออกลากออกลากออก
ทันไหม เฮ้ยก็แก๊กหนึ่งอะ <laughs> ตีลงป่ะพี่
เราเราเราซัดมันได้ไม่ใช่เหรอเราซัดมันได้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีมันมีด้วงอยู่นะมันมีด้วงอยู่ใกล้ๆนะ
ดูมันต้องมันต้องฟาร์ม
ผมจะส่องแล้ว ผมผมจะส่องแล้วแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
ผมส่องแล้วมา
มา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 โดนเอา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 
กลางเอาปะ
ชุดเดียวตายเลยชุดเดียวตายเลยชุดเดียวตายเลย
เคลียร์เสร็จแล้วเคลียร์เสร็จแล้วเคลียร์เสร็จแล้ว
เฮ้ยกินแน่
ตันโดนผมตันโดนผมตันโดนโอ้โหโดนฮุก
พี่มาแล้วพี่มิก แตก
แห้งว่ะโอ้โหโดนฮุกว่ะคอมโบเราไปเล่นไปเล่นกับพี่มาร์คไปเล่นกับพี่มาร์คไปเดี๋ยวเราต้องเล่น
เฮ้ยเราเคลียร์เสร็จแล้วเราเคลียร์กลางเสร็จแล้วเราเคลียร์กลางเสร็จแล้ว สามวิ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 
เออมาช่วยกินมัน มามาผมมาอยู่พี่
พี่ขึ้นเลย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 
เอ้ยผมตันผมตันมุมนี้ได้เนอะ เอ้ยไม่ถึงอ่ะ
มึงตันอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยฟิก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 มันฟิกมันฟิกมันฟิก
ฟิกฟิก
สวยสวย
มันฟิกมันฟิกเมื่อกี้
เราเริ่มใหม่เราเริ่มใหม่ดิเราเริ่มใหม่ดีๆดิ เอาไอ้แก๊กเนี่ยผมว่าไอ้แก๊กเนี่ยมันไม่ตายทีเป็นไปเป็นเป็นไปได้อะ
มันฟิกแล้วมันฟิกแล้วเดี๋ยวเราเล่นเนี่ย
มังกรพี่
แกคุกแล้วแกคุกแล้วแกคุกแล้วเราเคลียร์กลางไว้เราเคลียร์กลางไว้
ผมล่างวะ
เอาเลยเอาเลยถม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 
ใกล้สี่แล้วพี่
เหมือนบูมันจะขึ้นมั้ง
บูขึ้นบูขึ้นบูขึ้น
ไม่ค่อยน่าสงสารเท่าไหร่เลยว่ะด้วงตัวนี้
เอ้ยมัน เออ
คนน่าสงสารคือเราอะ
เฮ้ยมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
ไม่ค่อยน่าสงสารหรอกครับไม่ค่อยน่าสงสารหรอกครับนี่ไงล่ะ
สวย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 
ไปแล้วปัดไป
ผมมาบูแล้วผมมาบูแล้ว
เฮ้ยผมมีจับนะ ไม่ถึงไม่ถึงรีก่อน
เฮ้ยมาอีกว่ามาอีกว่ามาอีกว่า เจอที่เลสปะล่ะเจอที่เลสปะล่ะเจอที่เลสปะล่ะ
เนี่ยไม่น่าสงสารเขาเนี่ย
ทำให้มันน่าสงสารหน่อยทำให้มันน่าสงสารหน่อยเจอที่เลสเจอที่เลส
ได้ได้ได้ไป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 นี่ไงละสงสาร <laughs> วิ่งไปแล้วเนี่ย
สวยสวยสวยมึง ไปครับไปครับเจอที่เลสครับเจอที่เลส
ไปดิไปดิ จับแล้วผมจับแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเกิด
ขึ้นแล้วเลยขึ้นแล้วเลยขึ้นแล้วเลยขึ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำนี้
จับมันได้จับ
เฮ้ยมาด้านหลังมาด้านหลังมาด้านหลังมา
เอาด้วงเอาด้วงเอาด้วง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 
ด้านหลังด้านหลังมาไปดิครับ
น่าสงสารที่สุดในยุคมึงอะ <laughs> ยิงป้อมดีกว่าวะ
เดินไหนเนี่ย
อาจจะน่าจะเอาได้
เฮ้ยพี่พี่หมีเอาปะ
จับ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 
สวยสวยสวยดูเอาดูเฮ้ยพี่หมี
จับแล้วจับแล้ว
ไปดิครับ
skill พี่หมี skill แม่นจังอะพี่มาร์ค skill แม่นจังอะ skill แม่นจังอะ
ยังไงก็โดนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เอาไปเล่นได้นะครับ combo ขี้เกียจนะครับเอาไปไป
อีกห้าวิมีจับพี่ เล่นปะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เล่นได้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 ห้าวิเรามาพอดีเฮ้ย
เล่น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  เฮ้ยมันฮุกไปแล้วตายไปแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วสวยสวยสวย
เอ๊ะตันตันตัน
skill แม่นจังอะ
ไปครับ
ไปแล้วจ้า
แอบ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 
ยิงป้อมไปแล้ว
มันมันจะฮุกชัวร์ในเนี้ยมันจะฮุกชัวร์ในเนี้ย
เอ๊ะฟาเรนเนาะพี่ฟาเรนเนาะ
มีมีจับบ้างมีจับยังมีจับยัง
ได้หมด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 
ไม่ไม่มีจับพี่แต่ตันได้อะ
ตัดได้ก็ตายอ่ะ
ตันแล้วตันแล้วเอ๊ะ
โอ้ย
เหี้ยความ
มันแบบเดินแบบกระทิกมากเลยว่ะ
อ๋อ เฮ้ยดักอยู่มีจับแล้วพี่
โอเคครับโอเคครับ
มันต้องตายมันต้องตาย
ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง
เดี๋ยว เอ้ยขวามานะพี่
อ๋อนั่นถ้างั้นเล่นขวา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 
ไม่ขวาเดี๋ยว บนบน เอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่
เฮ้ย
เอ้ยพี่หมีพี่หมีเห็นปะ
ตายแล้วตายแล้วผมตัดช่วยแล้วโอเค วอลเลนวอลเลน
ไม่ได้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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จับมันนะจับมันนะจับมันนะ
ยิงยิงยิงสับสับ
จับจับล่ะจับมาจับมา
โดนฮุกไปว่ะ
เอ้ยปะต้องมาไปไหนเอ้ย เอ้ยผมรอดผมรอด
ป้อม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 ล่างไม่มีคีบไม่มีคีบไม่มีคีบ
พี่หมีรับหน่อยพี่หมี
ยิงอยู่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  ป้อมแหกป้อมแหกป้อมแหก
เอ๊ะจะมีจับแล้ว
บูจะขึ้นพี่บูจะขึ้นบูจะขึ้น
สามวิสาม มีมีจับแล้วพี่กลางปะ
มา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 
เราคุมไว้เราคุมไว้
เล่นโดยที่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเดี๋ยวตอนนี้
เอ๊ะแก๊กแก๊ก
ฮุกอีกแล้ว
เฮ้ยหายแล้วเฮ้ยรอดรอดรอด
เฮ้ยเราตันเราตันไว้เราตันไว้
สวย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 เสียสละคนเดียวไม่เป็นไรเสียสละคนเดียวไม่เป็นไร ผมยิงป้อมอยู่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 
พี่เล่นต่อปะ
ปั๊ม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 มิกาบูอาบูอาบูอาบู
บูบู บูมันอยู่นะผมกดเกิดมานะ
ร้านดีๆนะพี่ร้านเลยนะเก็บ skill ร้านดีๆ
ผมกดเกิดมานะ
อ่าอ่าอ่า ต่อเนื่อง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 จบไวต่อเนื่องจบไวเลยจบไวเลย combo นี้จบไวครับรับประกันเลยครับสองเกมติดครับผม
เอ๊ะคลิปมาพี่คลิปมาคลิปมา
กลางกลาง
คลิปมาคลิปมา
เฮ้ยลาก่อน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 
เอ๊ะผมจับนะผมจับนะ
ลองฮุกลองฮุกกันด้วย
ฮุกแล้ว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 ฮุกรถฮุกรถ
ยิงป้อมให้ยิงป้อมให้จับจับแม่งดิจับแม่งดิ
เอ๊ะบอมแตกเอาพี่จับ จับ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 ไอ้แค่นี้มัน
ยิงเงี้ยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิง
โอ้บัตไหล บัตไหล
โอ้โหบัตไหลอีกโอ้ปวดหัวจัดเลยปวดหัวจัดเลย
โอ้ ยไปแล้ว
จ้าไปแล้วจ้า
ยิงป้อมให้ผมยิงป้อมให้ผมยิงป้อมให้รับหน้าที่ยิงป้อมครับยอนมันครบเครื่องครับผม combo เรา
ไปครับผมเอสครับผม
แล้วก็จบแม่งเลยครับจบแม่งเลยครับจบแม่งเลย
แค่นาที
นี่แรงแป๊บนึงนี่แรงกี่ดาวนะบิ๊ก
ฮะร้อยสามสิบดาว อุ้ยมิกเล่นเล่นจับคู่เล่นแรงบอลหรือเปล่าเล่นแรงบอลหรือเปล่าไม่ใช่นะเดี๋ยวเราดูเอา
สามสิบดาว
combo นี้มันโหดจริงการันตีนะครับสองเกมติดทำได้สองครั้งเลยนะครับผม
ของเราร้อย ร้อยยี่สิบแปดดาวอะ
บัตรได้ไม่จำเป็นครับใครได้ก็ได้นะครับ ประเด็นคือสูตรปั๊มดาว อ้าวบัตรบอกสี่สิบเปอร์โอ้โหบัตรนี่เด่นจริงนะแต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือไม่ใช่ด้วงครับทั้งทีม <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะมี combo อะไรมาฝากอีกนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย